โอเคครับ ตาแรกนะครับ 2,000 บาทผ่านนะครับผม โอเคนะฮะ โอ้โห ผ่านจริงๆนะครับผม กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับ มาพบกับผมนะครับ เช่นเคยนะครับ กับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปใหม่นะครับ จะเป็นช่องเบทฟิก96คาสิโนออนไลน์นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ จะมาเล่นให้ดูว่าวิธีเล่นที่ได้ตังค์แบบจริงๆนะครับ ดูจากสกอร์แล้วก็คำนวณว่า แบบไหนจะได้เงินนะครับนะครับ เว็บนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ หน้าเว็บ มีโปรโมชั่นมีอะไรเสนอมาตามเคยนะครับ นี่นะครับ โปรโมชั่นตามเคย ถ้าลูกค้านะครับ สมัครเข้ามาแล้วก็เลือกโปรโมชั่นได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ยอดเครดิตผมอยู่ที่ 13,000 นะฮะ 13,000 ผมจะเลือกเข้าไปที่คาสิโนนะครับ แล้วก็ กดไปที่เซ็กซี่นะครับ ยอดเครดิต 13,000 วันนี้หาค่าเหล้ากินก็พอแล้วนะฮะ หาสักประมาณ 3-4 พันก็พอนะฮะ เลือกโต๊ะไหนดีเอ่ย สักครู่นะครับผมเลือกโต๊ะ 5 นะครับผม ให้กำลังใหม่เลยนะครับ ยอดเครดิตมี 13,000 นะ ตอนนี้ผมมาไม่ทันนะครับผม สำหรับเว็บนี้นะครับ ตามเคยนะครับ คือ เล่น ได้แน่นอนนะครับ โอนไวจ่ายจริงนะครับผมสำหรับเว็บนี้เป็นเว็บใหญ่นะครับ เป็นเว็บใหญ่ต้นๆของระดับประเทศนะฮะ รอดูก่อนนะครับ ตามเขานะครับ ตามสกอร์นะฮะ ก่อนหน้านี้จะมาเป็น banker ยาวมาอยู่ที่ 5 ตัวนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะมีถ่ายเกมอยู่ด้วยนะฮะ ผลออกมาเป็น banker นะครับผม ผลออกมาเป็น banker นะฮะ โอเค ต่อไปรู้ๆกันอยู่นะฮะ ว่าจะต้องแทงอะไรนะครับผม ว่าในความเป็นจริงมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ผมจะเลือกแทง player นะครับ ตานี้นะฮะ ผมจะเลือกแทงไปอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ โอเค ยืนยัน confirm ไปนะครับ ว่าจะได้จริงหรือเปล่าเอ่ย มารอลุ้นกันดูนะครับ โอเค7แต้มแล้วนะครับ โอเคครับตาแรกนะครับ 2,000 บาทผ่านนะครับผมอ่ะขออีกตาหนึ่งนะฮะ อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง อัตราเฉลี่ยนะฮะ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ตานี้ผมเลือกแทงไปที่ player นะครับผม 1,000 บาทพอนะฮะ โอเค ผมจะไม่เลือกแทงตามสกอร์เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าคนเล่นจริงๆนะครับเขาจะรู้กันว่าบ้านเลขที่5คืออะไรนะครับ บ้านเลขที่5ก็คือนับตั้งแต่ตัวนี้นะครับน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงมา5ตัวนะครับ ดูว่ามันจะ ยังไงเป็นไปได้หรือเปล่านะฮะ
Wow.
โอเคนะฮะโอ้โหผ่านจริงๆนะครับผมระดับเซียนจริงๆนะครับบ้านเลขที่5นะครับผมโอเคครับวันนี้ได้เงินแล้วนะครับได้ค่าเหล้าแล้วนะฮะ <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผมนี่แหละครับ เบทฟิก96นะฮะ โอเคผมต้องถอนก่อนแล้วนะครับ กลับออกมานี่นะครับเครดิตผมขึ้นแล้วนะครับเป็นยอด 16,000 แล้วนะครับโอเคผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้ดูใหม่นะครับว่าการดูสกอร์จริงๆเขาดูกันยังไงนะฮะแค่นี้แล้วนะครับกราบสวัสดีครับ